สาม เทคนิคเพิ่มผู้ติดตามบน LINE OA นะคะ หลายๆคนที่มี LINE OA แล้ว รู้ว่า LINE OA ทรงพลัง แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเพิ่มผู้ติดตามยังไง มีคนติดตามแค่คน สอง คน วันนี้เอาเทคนิคดีๆมาฝากนะคะ ก็คือข้อแรกให้เราทำคอนเทนต์ที่มันโดนกลุ่มเป้าหมายของเรา และให้เขาอยากจะกดติดตามเรา หรือว่าใส่ call to action บอกให้เขาติดตามเรา คลิกติดตามเรามานะคะ ส่วนเทคนิคที่สองก็คือ คุณสามารถยิง ad เพิ่มเพื่อนได้ ยิง ad เพิ่มเพื่อนในที่นี้ก็คือเหมือนยิงคือยิงโฆษณานะคะ โฆษณาให้คนทั่วไปนะคะบน LINE เห็นและก็คลิกเข้ามา add เพื่อนเราเพิ่มเพื่อนเรามา ตรงนี้อยู่ที่คอนเทนต์ด้วยว่าคอนเทนต์เรา มันเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับสินค้าแล้วเขาสนใจเขาชอบหรือเปล่า เขาถึงจะ add เรามา แต่ถ้าสมมติว่าคอนเทนต์มันไม่ใช่อ่ะ มันจะทำให้เราอ่ะเสียเงินค่ายิง ad หรือค่าโฆษณาแพงไป โดยที่ว่าเขาเข้ามาแล้วเขาไม่ได้ซื้อสินค้าไม่ได้สนใจสินค้าของเรานะคะ และเทคนิคที่สามก็คือให้บอกเขาตรงๆเลยว่า add เรามาสิ เรามีสิ่งตอบแทนให้นะอ่าอันนี้เทคนิคซ้อนเทคนิคเข้าไปนะคะ ก็คือเราต้องให้อะไรบางสิ่งบางอย่างกับเขา เพราะคนที่จะ add เรามา ถ้าไม่มีเหตุเขาไม่รู้จะ add เรามาทำอะไร เพราะฉะนั้นเราต้องมีสิทธิประโยชน์ สิ่งที่เขาได้ประโยชน์จากการ add เรา อย่างเช่น add เรามาแล้วได้คูปองได้ส่วนลดได้ของฟรีได้ของแถมอะไรก็แล้วแต่นะคะ ได้ความรู้ได้ติดตามอะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นวันนี้เอาเทคนิคมาให้ สาม ข้อนะคะ ในการเพิ่มผู้ติดตามหรือ follower หรือเพิ่มเพื่อนใน LINE OA ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ และติดตามเพจก้อย ปริษาด้วยนะคะ บาย